สวัสดีครับพี่น้องมินปากแคนแฟนหมอลำครับผม ไป ยาวๆไปทางนี้ เห็นรถปะเนี่ย ไปทางพี่ไปทางพี่ไปทางนี้ก็ได้บอก
จับเดียวไปลบ
ฮะ
ทางไหน
ไป ไปไปทางพี่ชื่อว่ารถอะไร ไปพี่น้องครับเฮาเลิกงานแล้ว โอ้ยางไกลจะมาตามติดชีวิตซุปตาครับพี่น้องครับ คลิปนี้คือตามติดชีวิตซุปเปอร์สตาร์นะพี่น้องเนาะ โอ้
อย่างอะไรไอ้
ร้านอะไร
ไอ้หันไปเรื่องกันไหน
ฮะ
อ้วน
ยัง ไม่อ่ะ ยังนี่หน่อย
ปั๊บเปียเลย
ตะยานเถอะ ไม่ยังไอ้สายตาสั่นเฮ้ยเงาร้านยังอ่ะ ไปครับ อุ้ย ไปฟังยังคนไอ้ เบื่อคนหลายคนเมาคนคนหัววะ ฮะ
ผมเบื่อให้กัน
เบื่อคน
ว่าไงหรือมาจองเข้าบ้าง
เออ
น้ำข้าว
นั่นทะลุได้เยอะมั้งเนี่ย ไปยางออกก่อน
ก็ยางออกก่อน
หนักบ่นี่กระเป๋าโอ้คือหนักแก่ใช่ป่ะมันยางบ่ติง เอา คือเบาออกเนี่ยมันไหล
มันหนักใจกับกระเป๋า
มันเหม็นอิหยังในกระเป๋าน่ะ มันเหม็นอิหยังคือหนักแท้
เหม็นอย่างไม่เหม็นเลย
ฮะ
ไม่เหม็นอย่างเลย
บ่ได้ว่าเหม็นมันเหม็นอิหยังน่ะเนาะ
หลายอย่างพวกปักพวกนี้
โอ้ อันใดบ่จำเป็นก็ออกเนี่ยมันหนักโอ้ยมันหลัง
จะปักเหรอ
ฮะ
ปัก
ปักพวงอ่ะ
เขาก็แบ่งกัน
เอามาหยังคือบ่ใส่ลังเก็บ มีลังบ่
ที่กำลัง
ฮะ
ที่กำลังน่องตาม เราไปกัน
เอาคนก็มานอนอยู่นี่
นอนไป
นี่แหละนั่งมันยังมันยังนี่
เอาสองเส้นหรือผู้ใด
คนก็นอนปานหมอลำนี่ เขานอนถึงข้างมาเลย
เนี่ยก็เดินทางเนี่ย
ถือเขาสรุปทั้งนี้ ถือตัว ถืออยู่ก็สิทะลุไปทางนี้
สรุป คือ เดี๋ยวสิ
สรุป คืออ้ายยาง
สรุป
สรุป คืออ้ายยางเหมือนเดิม
สรุป ไอ้แค่ตัว
หลับไป ฮะ บ่ายบางหามึงมีตา หลอกดาว เกี่ยวว่าเมียมเด้อ มันสิไงแท้ขึ้นได้ป่ะนี่ขึ้นนอนได้ป่ะ ขึ้นนอนได้อยู่ป่ะ เป็นเหรียญหัวไปเด้อหงายหลังเด้อหางหนักกระเป๋าเด้อ เออ
เอายังไปทางร้าน
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว เข้าซอยนี่ สรุป คืออ้ายเจ็บ
สรุป
สรุป
อ้ายเป็นเสือห้องหมอ
เอ้ย
สรุป
ดูข้อไหม
อ้ายแค่ตัวตลก สรุป สรุปเบิดปี
โอ้ย เมมอีหลีติวะ
บ่แม่นเมมเด้อล่ะ
เมมวัด เมมวัด วัดดัง ฮะ
ส่วนไหนเป็นของพระ
เมมวัดด้วย ทั้งหมดนะ ทั้งหมด
เลยอ้ายเบิ่ง
ฮะ
ส่งเจ้าเบิ่งไปทั่วไป
เมมวัดด้วย ฮะ
บ่รับจักสาย
มันนอนกันเนาะ
แต่ว่าอ่อนเขียว
มันบ่รับผิดชอบเลย บ่มาเกี่ยวกับของเลย
บักโยบักเป็น ก็เป็นบักโยบักงอกบ่ล่ะ
เออ ปล่อยมันหน่อยนะ
อ้ายหันกล้องไปหม่องอื่น
เป็นหยัง
เนาะ
ฮะ เพิ่นเหี่ยวก็สิเป็นหยัง หันเป็นหยัง
เอาก็หันไปหม่องอื่น
ไปเหี่ยวสิหัวเพิ่น <laughs> เอาพี่ นี่ มุมนี่ นี่ แง่งขาเหี่ยวรถ เอาเร็วๆ เร็วๆ อย่าไปเหี่ยวใส่กระลังเขา นี่ไหม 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 เอา มันเหี่ยวได้ติ พี่ไหม พี่น้องครับ ไป เอา ดึงห้ำออกแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ผิดกฎยูทูบบ่นี่ <laughs> ดึงห้ำ ห้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหำ ห้ำ ดึงห้ำ แทบช็อก แทบช็อก แทบช็อกพี่น้อง บ่ล่ะ ยืนอยู่บ่ล่ะ <laughs> มา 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 สิปล่อยถิ่มกันเลยตนพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่หยังมานำ สิปล่อยถิ่มไว้ก็เหลือตน พุ้นนะ คือแบบคลิปนี้เป็นคลิปตามติดชีวิตซุปตาร์เลยเด้อครับ มื้อนี้ปังแฮง ได้ทิปหน้าเวทีหลายพันอยู่ครับ ไอ้เงา หันมาทางชนะชัยเด้ บ่กี่ร้อย <laughs> ได้ทิป 200 กว่าบาท เจอเหย้าลูกยีเข้าไป เจอเหย้าเพชรบ้านแพงเข้าไป
ฮะ
2-3 พันครับทิปมื้อนี้
สาธุ
ปังอีหลี ไป
หาเงินซื้อกล่องไป
สิปล่อยถิ่มก็ย่านกระเทยลากกระชุดไปข่มขืน
หาเงินซื้อกล่อง
ไป ไปครับพี่น้องเฮา ย่างไกลเด้อมื้อนี้
อยู่ไหน อยู่มิก อะไรนะ เออ เอาเดินมา แล้วออกมาแล้วเนี่ย พ่อจะโทรมาบอกว่า ให้ไปรับน้องซี กับพี่แซมสองคน ถ้างั้นรออยู่รถบัสถ้างั้นรออยู่รถบัส
เออเพราะว่าเขาจะเอาเครื่องดนตรีมาผีอยู่
เหลือแต่กล้องกับขากล้องนะ ฮะ
ไป
อะไรก็ กับไอ้สามไง
เอาเงา เพิ่นเตรียมไว้เฮาที่น้ำ
กินเลยกินเลย
<laughs> บอกไปด้วย
กระเป๋าเอามาแล้ว
ฮะ
กระเป๋าพี่เป็นสองใบเอามาแล้ว เจอกันอยู่รถบัส
ฮะ บอกครับผมเอ้ยตวนสัตว์แต่หิวเขาแต่ นี่เด้นี่เด้ไฟเปิดอยู่นี่ยังไงนี่ บุญเทลี่ เฮ้ย ออกมาจากบ้านพี่สิงห์ ตัวต้องทาแรงออกมาอย่างนี้ได้เอา เฮ้ยมันออกมาจากบ้านพี่สิงห์ด้วย เดี๋ยวไอ้ถ่ายคลิปเลี้ยว
ไปหายังกินแล้ว
ฮะ
ไปหายังกิน
ไม่อยาก
ว่าอยู่ว่าใหญ่
เอาไพ่ว่ะ
ไม่เอาเลยว่ะ
อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปนั่งไปรถกันพูดรถอยู่ไกลเดี๋ยวอยู่คลิปนี้สมิธพี่น้องเด้อสวัสดีครับ